ทุกคนครับนี่มันบ้ามากๆ DIOR ทุ่มทุนมหาศาลเพื่อยกปารีสมาอยู่ใจกลางกรุงเทพ แบบติด glam สุดๆนั่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Pasit Luxstyle นะครับ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะพอเห็นกันมาบ้างแล้วเนาะกับไอตัว DIOR Gold House นะครับที่พวกเขาเพิ่งเปิดระหว่างเซ็นทรัลชิดลมกับเซ็นทรัลเอมบาซีเนาะโหยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะ บางคนอาจจะเคยไปมาแล้วด้วยนะครับผม ซึ่งผมบอกเลยนะว่าไอ้เจ้า DIOR Gold House เนี่ยมันอลังการมากๆ เขาดีไซน์ทุกอย่างเลยนะครับ based on ไอตัว flagship store ของเขานะครับที่ปารีสเนาะที่ชอมอลิเซ่ซึ่งมัน อลังการมากๆอะทุกคน คือเหมือนคุณยกไอ้ building นั้นอะที่ปารีสมาอยู่ในนี่มาอยู่ใจกลางกรุงเทพอะแล้วถ่ายทำเป็นสีทอง แล้วมันสวยมากๆ แล้วแบบคอนเซปต์เป็น garden อะ แบบโหเจ๋งจัดๆนะครับ แล้วก็รวมแบบพวก art piece จาก artist ของไทยด้วยนะ แล้วทุกคนเคยฉุกคิดไหมครับว่าเขาทำไปเพื่ออะไร มันคุ้มหรือเปล่า แล้วมันส่งผลอะไรกับเศรษฐกิจประเทศไทย นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังหมดเปลือกเลยนะครับ ไปกันเลยครับ หัวข้อแรกเลยนะครับผมคือ DIOR ลงทุนมหาศาลขนาดนี้เพื่ออะไร คำตอบง่ายๆเลยครับ จะเจาะตลาดประเทศไทย นะครับผม DIOR เนี่ยไม่ไอตัว Golden House Bangkok นะครับผมมันไม่ใช่ ที่แรกที่เขาทำอะไรแบบนี้เนาะซึ่งก่อนหน้านี้เขาทำที่โซลมาก่อนเนาะซึ่งเขาก็ทำแบบเดียวกันเลยก็คือสร้างเป็น เอาตัว flagship store ที่ปารีสของเขามาเป็นโมเดล แล้วก็เนรมิตขึ้นมานะครับใจกลางโซลเลยนะครับซึ่งอันนี้เวลาครึ่ง DIOR เนี่ยเขาจะเล่นใหญ่มากเวลาเขาเจาะตลาดประเทศอะไรก็ตามดูตัวอย่างเกาหลีเป็นต้นเนาะซึ่งสิ่งที่เขาทำเลยสิ่งที่เขาทำแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เพราะความ aesthetic ไม่ใช่เพราะความอลังการจะแบบเป็นข่าวเว้ยคือเมื่อมันมีอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยหนึ่งโอเค อยู่แล้วแหละ ทุกคนจะแชร์ ทุกคนอยากจะไปทำคอนเทนต์ ทุกคนอยากจะไป experience ทุกคนแบบตื่นเต้นอะแบบ ว้าว DIOR Luxury Brand นะครับเชฟมิชลิน 3 ดาวทำขนมให้เรากิน นะแบบโหมันอลังการขึ้นมาก ๆ ต้องไปถ่ายรูปต้องไปเช็คอิน ลงอัปโหลด Instagram แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นครับทุกคน คอนเซปต์ของ Luxury Brand เนี่ยที่ผมเคยพูดไปเนาะมันคือ emotional connection มันคือ emotional value อีกอย่างหนึ่งมันคือ branding value นะครับผม Luxury Brand เนี่ยจะบอกว่าความเป็นแบรนด์ของ Luxury Brand เนี่ยมันสำคัญมากๆตัว experience นะครับตัวประสบการณ์ที่ Luxury Brand มอบให้กับtarget customer ของเขามันสำคัญมาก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 เลยนะ ทีนี้นะครับสิ่งที่ DIOR ทำเนี่ยคือเขาอยากจะพา คนไทยพา target customer ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับผม ไปเจอ experience DIOR แบบเต็มๆนะครับผม เพราะว่าเวลาเขาสร้าง concept store นี้ขึ้นมานะครับเป็น pop up แบบเนี้ยเขาสามารถเนรมิตทุกอย่างให้เป็นแบบที่เขาอยากจะให้มันเป็นได้เข้าใจปะคือเขาสามารถทำอะไรที่มันแบบถ้ามันเป็น store ถาวรก็ทำไม่ได้อย่างเงี้ยคือเขาสามารถใช้พื้นที่เต็มที่ สามารถจัดสวนได้เต็มที่ สามารถตกแต่งภายในได้แบบอลังการแบบเวอร์สุดๆนะครับผม ซึ่งนี่แหละครับคือสิ่งที่ Concept Store Pop Up Store แบบนี้ที่ DIOR Golden House เขาทำขึ้นมานะ การที่ลูกค้าของเขาเนี่ย potential target customer ในอนาคตหรือว่า target customer ของเขานะครับ customer ลูกค้าของ DIOR เนี่ยได้เข้าไปใน DIOR House นะครับ ได้ไปเจอประสบการณ์ experience ความเป็น DIOR แบบเต็มเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยมาก ตั้งแต่ทางเข้าตั้งแต่การบริการนะครับ ตั้งแต่ artwork ต่างๆนะครับ ตั้งแต่การได้ชมคอลเลกชันที่เยอะมากๆของเขานะครับ ตามซีซั่นแล้วการที่เขาได้เข้าไปเห็น display นะครับ ได้เข้าไปเห็น art piece ต่างๆ มันทำให้ความ immersive กับแบรนด์ทำให้มัน build emotional connection ขึ้นมาแบบที่มากโดยที่เราคาดไม่ถึงเลยด้วยซ้ำนะครับ ใช่นะครับ สิ่งพวกนี้มันสำคัญมากๆนะ เพราะว่า emotional connection นะครับที่เขาต้องสร้างขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก มันเป็นตัวที่ทำให้แบรนด์เนมมีคุณค่าในจิตใจของลูกค้าจิตใจของคนเราเนาะนะ ทีนี้นะครับทุกคน DIOR เนี่ยเขาเล่นใหญ่ขนาดนี้นะครับ ทุกคนว่ามันคุ้มทุนไหมทุกคนว่าเขาจะขาดทุนไหม ผมกล้าพูดเลยนะว่าเขาขาดทุนแน่ๆนะครับ ไม่ขาดทุนก็ทุนก็เท่าทุนอะในเรื่องของยอดขายจาก Gold House นะคือเขาขาดทุนแน่ๆอันเนี้ยแต่สิ่งที่เขาจะได้กำไรจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่มาจากตัวยอดขาย แค่1-3 ปีที่เขาจะทำไอตัว Pop Up Store นี้ขึ้นมาเนาะเพราะว่ามันคือหลังจากนั้นครับ มันคือสิ่งที่จะตราตรึงในหัวใจของ ลูกค้าคนไทยนะครับ มันคือ legacy ที่เขาจะตราทิ้งเอาไว้ในประเทศไทยว่าครั้งหนึ่งเนี่ย DIOR เคยเนรมิต Gold House ขึ้นมา แล้วมันจะเป็นสิ่งที่พูดถึงไปอีกยาวมากๆเลยนะ อีกอย่างหนึ่งคือ emotional value ที่เขาสร้าง experience ที่เขาสร้างขึ้นมาให้ customer target customer คนไทยนะครับ หรือ potential customer ต่างๆ เนี่ย เขามัน lasting ทุกคน มันอยู่ยงคงกระพัน มันยั่งยืนในสมองของคน ฉะนั้นถ้า DIOR ตกลูกค้าในจาก Gold House ได้เมื่อไหร่ ซึ่งค่อนข้างจะ successful เพราะเขา strategy เขา plan มาค่อนข้างดีเลยนะ ยังไงนะครับ ลูกคนคนนั้นนะครับ ก็จะในอนาคตมี potential สูงมากที่จะเป็น ลูกค้านะครับ ที่จะไปซื้อ product DIOR ต่อไปนะ แล้วทำให้ brand value เนี่ยในประเทศไทยของ DIOR เนี่ยมันพุ่งทะยานสูงขึ้น แบบมีนัยสำคัญมาก ๆ เลยนะครับผม ฉะนั้น ถ้าในเรื่องของ luxury brand เนี่ยเวลาเขาลงทุนอะไรนะครับผมแล้วเราจะไม่ได้ไปมองว่าเฮ้ยเขาได้กำไร ทันทีหรือเปล่าจากโปรเจกต์นั้นๆนะ แต่เราสามารถไปมองได้ว่าเฮ้ยเขาได้กำไรเป็นในรูปแบบของ brand equity ในเรื่องของ brand value นะครับในเรื่องของ customer base ที่เพิ่มขึ้นในเรื่องของ reputation นะครับ ซึ่ง อะไรพวกนี้วัดค่าเป็นเงินไม่ได้เนาะ แล้วผมบอกเลยนะว่า DIOR เนี่ยเขาเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ทำไอ้เรื่องพวกนี้เก่งที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งแน่นอนผมมั่นใจว่าเขาไม่ขาดทุนนะครับ ถ้าเรา consider เรื่องของ brand equity เรื่องของ brand value ที่เขาจะสร้างขึ้นมาในประเทศไทยได้เนาะนะครับ แถมเขาบุกตลาดประเทศไทยเนาะ ทำขนาดนี้บุกผ่านอยู่แล้วครับผม แล้วพอเรามาคิดดูนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีหลุยส์วิตตองที่มาเปิด flagship store ในประเทศไทยนะที่เกสรสแควร์เนาะแล้วก็มีแบบร้านอาหารแบบจากเชฟมิชลินนะครับมีคาเฟ่เล่นใหญ่อลังการมากๆนะมี exhibition นู่นนี่นั่นเลยนะครับแล้วนี่ก็ DIOR อีกเนาะนะครับต่อไปอาจจะเป็น Gucci Hermes ก็เป็นได้ก่อนนี้ก็มี Hermes อีกนะจำได้ไหมทุกคนที่เที่ยวเข้าสยามเนาะที่เป็น Hermes exhibition ที่เขาจะ behind the scene อะไรเงี้ยซึ่งการที่แบรนด์เนมตัวท็อปของโลกนะครับผม เขาเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเนี่ยครับมันแปลว่าอะไร มันแปลว่า Luxury Market นะครับ Luxury Segment Market ในประเทศไทยกำลังโตขึ้นแบบก้าวกระโดดมากๆนะครับซึ่งแบรนด์ท็อปๆพวกนี้นะครับเขามี Market Analyze ที่ เฉียบขาดมากๆแล้วเขาเริ่มเห็นแล้วว่าโอเคใน1ปี3ปี5ปีนะครับในอนาคตเนี่ยอันใกล้ที่กำลังใกล้เข้ามาเนี่ย potential customer ของเขามันจะเพิ่มขึ้นมากๆนะครับและการทำในตลาดในประเทศไทยเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดๆนะครับเป็นอะไรที่เป็นโอกาสที่ พร้อมที่มันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงเนาะนะครับ ที่มันคุ้มค่าที่จะลองกันสักตั้งวะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมี potential มากๆเนาะ แล้วหันกลับมากับธุรกิจที่เป็น SME หรือว่าแบรนด์ที่กำลังโตนะครับผมเราสามารถทำอะไรได้บ้างกับสถานการณ์แบบนี้เนาะ ผมบอกเลยนะเราสามารถเกาะกระแสได้ <laughs> แบรนด์ที่เป็นแบรนด์พรีเมียมเนาะที่เป็นแบรนด์พรีเมียมน้องใหม่นะครับในที่เป็นสัญชาติไทยอะไรเงี้ยหรือว่าแบรนด์ที่พยายามจะขึ้นไปเป็น luxury นะครับสัญชาติไทยนะครับสามารถ เกาะกระแสนี้ได้เพราะว่าเราเห็นแล้วว่า high spender customer เนี่ยกำลังเพิ่มขึ้นในประเทศไทยอย่างมีนัยสำคัญเนาะ ทำให้ เราสามารถขายของที่เป็นเกรดพรีเมียมได้แต่เราก็ต้องรู้นะว่า high spender customer เนี่ยเขา expect อะไรจากเรายิ่งจะเป็น ยกตัวอย่างเป็นพวกแฟชั่นแบรนด์อย่างเงี้ยครับผมเขาต้องการ material ที่ มันเทียบเท่าแบรนด์เนมเขาต้องการดีไซน์ที่มันสามารถเป็นพรีเมียมได้อะคือเขาต้องการอะไรเราต้องรู้สิ่งนั้นก่อนไม่ใช่ว่าเฮ้ยเห็นว่า high spending customer เพิ่มขึ้นเราแม่งเล็งตลาดเลยทำกระเป๋าออกมา ถ้าไม่ตรง concept customer เนี่ยมันก็อาจจะไม่ successful ก็ได้นะครับผม ฉะนั้นก็ต้องลองดูดีเนาะ ฉะนั้นสรุปกันเลยนะครับคือจริงๆเนี่ย DIOR Gold House นะครับเป็นอะไรที่อลังการเล่นใหญ่นะครับเขายก ตัว flagship store ของเขาที่ปารีสนะครับมาไว้ที่ประเทศไทยบวกติดแกรมแบบ 1,000% นะฮะเป็นสีทองนะครับข้างในเป็น glass house มีจัดสวนมี art piece exhibition นะครับมี collection ที่แบบเป็นสต็อกที่สุดยอดมากๆมีทุกสีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะมีคาเฟ่มิชลิน3ดาวมีเชฟมิชลิน3ดาวมาออกแบบเมนูของหวานให้นี่เป็นอะไรที่ Uncomparable มากๆนะ แล้วก็สิ่งที่ DIOR ทำเนี่ยเขาทำเพื่อเจาะตลาดประเทศไทยเนาะด้วยการที่ว่าประเทศไทยตลาด Luxury ของประเทศไทยเนี่ยมันโตขึ้นแบบก้าวกระโดดมากๆเนาะแล้วตอนนี้แบรนด์ต่างๆทั่วโลกก็พยายามจะเข้ามาตลาดในประเทศไทยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับผม นะ ฉะนั้นนะครับถ้าใครมีโอกาสนะก็ลองไป experience ดูนะครับผมได้ข่าวว่ามันจองยากมากๆเลยนะครับต้องจองกันข้ามเดือนข้ามเดือนข้าม2เดือนกันเลยทีเดียวนะ ยังไงก็ลองไป experience กันดูนะครับผมบอกนะว่าเป็น experience ที่สุดยอดมากๆนะครับผม ยังไงก็ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรอยากคอมเมนต์อยากให้ผมทำคลิปอะไรแบบไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับกับ Pasitluxstyle นะได้ใน YouTube แล้วก็ได้ทุกช่องทางเลยนะผมจะขึ้นไว้ให้เนาะ ยังไงวันนี้ไปกันก่อนนะครับกับ Pasitluxstyle แล้วก็เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ